สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาบันทึกรายการนะคะ เข้าไปที่ระบบขายและรับจองสินค้า คลิกปุ่ม Workflow เลือกเอกสารที่จะบันทึกนะคะ ก็คือ Invoice สินค้า เลือก หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อ โปรแกรมจะขึ้นใบส่งของใบกำกับภาษีใบแจ้งหนี้ให้เรากดโอเคนะคะ จากนั้นให้เรากด เอฟ สาม เพื่อเพิ่ม เลขที่และเลขที่อ้างอิงนะคะ เราจะให้โปรแกรมรันให้ ใส่วันที่เอกสารก็คือ ศูนย์หนึ่งทับศูนย์สองห้าแปด นะคะ มาที่ชื่อย่อของลูกค้านะคะ ให้เราใส่ ให้เราใส่ O ขออภัยค่ะ ให้เราใส่บริษัท เอ่อ คอนเวนมิวสิก จำกัด กดเลือกนะคะ คอนเวนมิวสิก จำกัด แล้วกดโอเค กด yes แท็บรายการสินค้านะคะ มาที่คอลัมน์ T ให้ใส่หนึ่ง แล้วกด Enter ชื่อสินค้านะคะ ให้ใส่กลองชุด ให้ใส่กลองชุดนะคะ กด Enter เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่คอลัมน์จำนวนนะคะ ให้เราใส่คำว่าสามชุด กดโอเคนะคะ โปรแกรมจะขึ้นราคาขายมาให้นะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก โปรแกรมจะบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ เพื่อบันทึก ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์ให้เรากด No กดปุ่ม Escape เพื่อออกนะคะ กด Yes กด Escape ออกอีกครั้งนะคะ